เมาส์มอยซอย9กันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะได้ใกล้ชิดกับเรามากขึ้นนะคะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถอัปเดตข่าวบันเทิงกับ NineEntertain ค่ะ รวมไปถึงจะพาไปเช็ค status ที่มันงงๆหน่อยดีกว่า
<laughs> งงๆใช่ไหม
<laughs> ของน้องหงหยกแล้วก็ปลื้มสุรบถอะค่ะ
ครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยไปให้กำลังใจหญิงลีก่อนนะครับที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดนะครับเพื่อเอาของเสียออกจากใบหน้าครับ
ค่ะ
เมามอย เก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เพราะป่วยไทรอยด์มีอาการใบหน้าบวมจนต้องเข้ารับการรักษาอยู่หลายครั้ง แต่ว่าก็ยังไม่หายดี ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งดังหญิงลีศรีจุมพลก็ได้โพสต์รูปลง IG โชว์ใบหน้าที่บวมขยายเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากทำเอาหลายคนโต๊ะกระจายนึกว่าอาการหนัก แต่ที่ไหนได้ผู้จัดการส่วนตัวบอกให้สบายใจว่าหญิงลีตัดสินใจผ่าตัดดูดไขมันที่หน้า และตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักในกรุงเทพยาวๆไป โดยเธอจะกลับไปร้องเพลงมอบความสุขให้แฟนๆอีกครั้งช่วงกลางเดือนนี้นะจ๊ะ
สู้ๆนะตัวเอง
เดี๋ยวนี้ดาราเขามีนิยามความกันแปลกๆ ไม่เว้นนักแสดงสาวน้องใหม่ หงษ์หยก พรพรรณที่มีภาพสนิทสนมกับปลื้มสุรบถลูกชายอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่พอถูกจ่อไมค์ถามถึงความสัมพันธ์ กลับได้คำตอบแบบงงๆว่าเป็นคนพิเศษที่สุดแต่ยังไม่เรียกแฟนซะงั้นน่ะ งานนี้บอกเลยว่าคนที่ปลื้มสุดๆน่ะเห็นจะเป็นคุณแม่ของฝ่ายชาย เพราะหงหยกเขาบอกว่าคุยไลน์กันทุกคืนเลยค่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกเข้าทางแม่ใช่ไหม นอกจากช่องทางในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือ YouTube แล้ว NineEntertain ยังเพิ่มช่องทางเอาใจแฟนรายการรุ่นใหม่ สามารถอัปเดตข่าวของเราได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line TV ซึ่งจะออกอากาศให้ชมกันจุใจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันละ 3 ช่วงเวลา คือเที่ยงวัน 4 โมงเย็นและ 2 ทุ่ม ใครที่ไม่มีแอปนี้โหลดด่วนๆแล้ว search หาช่อง NineEntertain Official รับชมกันให้เพลินเพลินไปเลยนะจ๊ะ
โอเคไหมยู